รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอังคารนะคะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ปุ๊กกับปุ้ยรายงานตัวนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะมีหายแวบไปนะคะ
อ๋อ ใช
พร้อมกั่บโอลิมปิก แต่ว่าเราต้องส่งใจไปเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยของเราค่ะ
ค่ะ
วันนี้กลับมาแล้วนะคะ มาพร้อมด้วยข่าวสารด้านการเกษตรที่นำมาฝากกันค่ะ ช่วงแรกพาไปติดตามนะคะ ช่วงนี้ก่อนเลยเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
เกษตรรอบวันมาเริ่มกันที่นายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมวิชาการเกษตร เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการสานพลังประชารัฐเพื่อปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ว่าจากการที่กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมการข้าว ได้ร่วมกับสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรจำนวน เจ็ด สมาคม มีสมาชิก สองร้อยสามสิบแปด บริษัท และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรดำเนินโครงการเพื่อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาขณะนี้โครงการได้รุดหน้าและเป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ โดยมีร้านค้าเครือข่ายสมาคมการค้า เจ็ด สมาคม ร้านของสหกรณ์การเกษตร ร้านสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส และร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ หรือร้านคิวช็อป สมัครเข้าร่วมโครงการ และผ่านการประเมินเบื้องต้นจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้า ร้านค้า ซึ่งกรมวิชาการเกษตรได้ทยอยมอบป้ายสัญลักษณ์ปัจจัยการผลิตคุณภาพประชารัฐให้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการแล้วกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย ร้านค้า
ขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยมีผู้ที่ผ่านการประเมินเบื้องต้นใน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าร้านค้าแล้วนะครับแต่ว่าได้เข้าดำเนินการเต็มรูปแบบไป เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ร้านค้านะครับมีมูลค่าการดำเนินการที่จะซื้อหาปัจจัยผลิตจำหน่ายให้พี่น้องเกษตรกรขณะนี้มากกว่า สี่พัน ล้านบาทนอกจากนั้นจะมีบางส่วนที่นอกเหนือคือทำกับสหกรณ์บ้างทำกับหน่วยงานอื่นก็ยังพอมีบ้างแต่ก็ตามครับในโครงการนี้เราจะดำเนินการต่อเนื่องไปถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเบื้องต้นนี้เราประเมินว่าสินค้าที่มีการดำเนินการระยะเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นด้วยปุ๋ยก่อนพี่น้องเกษตรกรมาซื้อหาปุ๋ยในราคาที่ลดราคาเพราะว่าเมื่อเริ่มต้นฤดูมีความจำเป็นต้องใช้แต่ระยะกลางขณะนี้ในช่วงเวลาขณะนี้เนี่ยที่มีการซื้อหากันมากที่สุดคือ สารเคมีกำจัดวัชพืชพวกยาฆ่าหญ้ายาพวกนี้จะมีการซื้อกันมากที่สุด
มาต่อกันที่กรมชลประทานเดินหน้าศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเค็มในพื้นที่ตอนกลางและตอนล่างของลุ่มแม่น้ำปราจีนบางปะกงมั่นใจหากได้รับไฟเขียวภายในสามปีจะแล้วเสร็จการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพดร.สมเกียรติประจำวงรองอธิบดีฝ่ายวิชาการกรมชลประทานเปิดเผยว่าขณะนี้กรมชลประทานได้ดำเนินศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้งในแม่น้ำปราจีนและแม่น้ำสาขาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งบริเวณตอนล่างของลุ่มแม่น้ำปราจีนต่อเนื่องถึงลุ่มน้ำบางประกงที่เกิดขึ้นเป็นประจำเนื่องจากบริเวณตอนบนของลุ่มน้ำมีความลาดชันมากแต่มีอ่างเก็บน้ำน้อยทำให้เมื่อถึงฤดูฝนเกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีผ่านอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอเมืองไปจนถึงอำเภอบ้านสร้างของจังหวัดปราจีนบุรีและเมื่อถึงฤดูแล้งจะประสบปัญหาขาดแคลนน้ำซ้ำซากเพราะไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำนอกจากนี้พื้นที่ดังกล่าวยังประสบปัญหาการลุกตัวของน้ำเค็มเนื่องจากตอนท้ายของแม่น้ำบางประกงและปราจีนบุรีมีความลาดชันน้อยน้ำทะเลจึงรุกจากปากแม่น้ำเข้ามาในแม่น้ำได้ไกลถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปา
ที่กบินทร์บุรีเนี่ยมันมันมันท่วมค่อนข้างบ่อยและถี่มากเราก็พยายามแก้ไขที่กบินทร์บุรีเมื่อแก้แก้ไขที่กบินทร์บุรีเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็มาดูพื้นที่ที่บางพลวงบางพลวงเนี่ยเราก็ใช้พยายามใช้โครงข่ายเดิมที่มีอยู่นะครับพยายามจัดการน้ำโดยเอาพื้นที่เกษตรที่เคยน้ำท่วมเป็นประจำเนี่ยนะครับทำให้น้ำท่วมเป็นจังหวะเวลาแล้วก็พยายามที่จะสร้างความยืนยันให้กับให้กับทางเกษตรกรได้รับทราบว่าเมื่อไหร่จะน้ำท่วมแล้วก็จะเอาน้ำออกด้วยวิธีไหนนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเมื่อน้ำท่วมเสร็จแล้วในช่วงปลายฤดูฝนเราก็จะพยายามเก็บน้ำเอาไว้ในในพื้นที่เกษตรนะครับเอาไว้ใช้ต่อยอดกับตอนที่ต้นฤดูแล้งต่อไปในขณะเดียวกันนะครับฤดูแล้งเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องน้ำเค็มลุกล้ำก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราเก็บน้ำเอาไว้ในในปลายฤดูฝนเนี่ยจะสามารถยันกับน้ำที่ลุกล้ำเค็มเข้ามานะครับเอาไว้ได้ซึ่งก็จะทำให้ในพื้นที่ที่ว่านี้นะครับ บรรเทาลงไปในเรื่องของน้ำแล้งแล้วก็น้ำเค็มครับ
ปิดท้ายเกษตรรอบวันกันที่จากสถานการณ์ราคาขายปลีกกล้วยน้ำว้าทั่วประเทศมีราคาพุ่งไม่หยุดอยู่ที่หวีละ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทมาอย่างต่อเนื่องหลายเดือนเป็นผลมาจากสภาวะภัยแล้งช่วงกลางปีที่ผ่านมาทำให้ต้นกล้วยยืนต้นตายผลผลิตออกมาในปริมาณน้อยอย่างที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกแหล่งผลิตกล้วยตากและแหล่งปลูกกล้วยน้ำว้าแหล่งใหญ่หลังจากได้ฝนตกลงมาเกือบสองเดือนตลอดสองข้างทางสายท่าตาลบางกระทุ่มสวนกล้วยของเกษตรกรเริ่มฟื้นตัวโดยจากการสำรวจพบว่าเกษตรกรที่เคยทำนาได้แบ่งพื้นที่นาบางส่วนมาปลูกกล้วยน้ำว้ากันเป็นจำนวนมากนายเฉลียวอ่ำกำเนิดเกษตรกรเจ้าของสวนกล้วยแสงตะวันตำบลท่าตาลอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าตนได้ทำสวนกล้วยและสวนผสมหลากหลายมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี ในพื้นที่ สิบ ไร่ ในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมา สวนกล้วยได้รับผลกระทบ กล้วยขาดน้ำยืนต้นตาย ผลผลิตออกมาน้อย ส่งผลให้ราคาขายกล้วยน้ำว้าจากสวนปีนี้ มีราคาสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมา โดยมีผู้มารับซื้อถึงสวนในราคากิโลกรัมละ สิบ บาท หรือเฉลี่ยหวีละ สิบห้า บาท และยังได้ขุดหน่อกล้วยขายในราคาหน่อละ สิบห้า บาท มีบางรายมาสั่งในปริมาณมาก จำนวน แปดร้อยถึงหนึ่งพัน หน่อ ขณะที่กล้วยที่กำลังออกเครือในระยะนี้ จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้มากขึ้น ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ช่วงนั้นเมื่อผลผลิตเริ่มออกมามาก ราคาขายปลีกน่าจะปรับตัวลดลงด้านนายมนเทียนรอดเครือวัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลท่าตาล อำเภอบางกระทุ่มเปิดเผยว่า ปีนี้เกษตรกรในหลายหมู่บ้าน ได้ปรับพื้นที่นาบางส่วน มาลงทุนปลูกกล้วยน้ำว้ามากขึ้น จากที่ราคากล้วยพุ่งสูงขาดตลาด และมีความต้องการใช้กล้วยทำกล้วยตากมากขึ้น และเชื่อว่าราคาขายปีหน้าก็คงไม่ตก เพราะความต้องการกล้วยมีมาก ขณะที่ข้าวกลับมีราคาตกต่ำลง
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันในช่วงของจับกระแสเกษตร ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ